สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ อยู่ที่กระนองมาร์คเทนครับนะ YN15 ทำสีกล้วยหอมครับนะ เจอกับ FXZ นะครับ360 แรงทั้งคู่ครับนะ มาร์คเทนก็แกะกล่องมาใหม่ เดกานี่ก็แต่งสวยครับนะ ทีมงานหจกนพเก้าทรายทองครับหรือว่าเสี่ยหมูครับนะ ท่านใดอยู่แถวระยองก็สั่งได้ครับทรายนะ หรือว่าถมที่ครับนะปรับที่ขุดสระ หรือว่าขุดสระเอาน้ำไว้ผลไม้ได้ครับนะ อ้าวโชว์ตัวครับ สวัสดีครับป๋า <laughs> ได้จากเที่ยวแล้วมื้อนี้
ได้เก้าเที่ยวแล้วครับ
<laughs> เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
โอ้มือละ12เที่ยวแล้วครับ
12 พ่อป่ะ
ครับผม
พอได้ปนเนาะ
ครับพ่อได้คน
4 โมง 5 โมงเลิกป่ะ
5 โมงเลยครับผม
อ๋อโอเค แรงคันนี้แรงไหม
แรงครับ
โอ้แรงแรง
360แรงครับ
เสียหมูอยู่ไหนเสียหมูนี่
สงสัยอยู่ที่บ่อบางตาลครับ
มองใด บ่อทรายนี่
บ่อทราย
อ๋อมีตอนนั้นมีแมคโครรุ่นไหนตอนนั้น ซูเปอร์เอ็กอะ
ตอนนั้นมีแคทนะครับ
แคทนี่
ครับ
D2 ดิ
ครับ
อ๋อนี่เอาไปบ่อนู่นนี่
นะ
เอาไปบ่อนู่นนี่
ครับ
โอ้12 เที่ยววิ่ง กี่คัน
วิ่งอยู่ที่ 5 คันครับ
วิ่งกับคันนี้5 คัน12 5เป็น60วันละ60-70 เที่ยวเนาะ แล้วไอ้แคทใหม่อะแคทใหม่นั้นอันนั้นก็วิ่งไปนู่นเหมือนกัน
วิ่งไปโน่นนะวันนึงก็ได้หลายเที่ยวครับ
โอ้เนาะ
ไอ้ทางมันลำบาก
ใช่ใช่ <laughs> ต้องเอาคันแรงมานี่เนาะ
ครับ
ทางลำบากอ่ะคุยกับโชเฟอร์ครับนะ <laughs> เอา ขอบคุณหลายๆครับนะเอา ออกเลยป๋าวันละ12 เที่ยวครับนะ360แรงม้า โอ้โหแกะกล่องเลยครับนะ สุดจัดครับสุดจัด โอ้มีหนืดครับมีหนืดนะ ไปแล้วครับนะ หนืดสุดเลย น้ำแห้งอ่างเลยพี่น้องเอ้ยคนหาปลาเต็มเลย โอ้ยหาซื้อปลาไปต้ม สะบอนเอาปลาคอเนาะปลาคอปลาเค็งปลาขาวปลาสร้อยปลารด ปลาไหลเอ้ยเอียน โอ้คนหาปลาเต็มเลยเดี๋ยวไปหาซื้อปลาก่อน ซื้อปลาสร้อยปลาขาวไปทอดพี่น้องทอดกรอบแล้วก็จวดน้ำมันแรงเนี่ยสุดยอดเลยนะ ทอดกรอบๆนี่นะ ใส่ ล้างออก ครับ คลุกเกลือหน่อยเอ้ย ดูลำไรนะ เย็นๆ ของไข่เชียวนะครับ สำนันแล้วต้องสำนันแล้วเนาะ ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับนะกับมาร์คเทน สีกล้วยหอมนะครับ เพราะว่าแถวบุรีรัมย์ยังไม่มีครับนะแถวอีสานยังไม่มีนะครับ ก็สรรหาให้พี่น้องได้ชมกันครับนะ ถือว่า สวยครับสวย สวยประหารครับนะ สวยเร็วแรง โอ้ วิ่งลำบากหน่อยเพราะว่าฝนตกจะเหนื่อยครับนะ รถก็ขุดอยู่ขอบอ่างครับนะแต่ในอ่างยังมีน้ำครับนะ มีน้ำอยู่ครับแล้วก็มีตอไม้โพ รถ เข้ามาหาปลาเป็น10 คันนะพี่น้องเป็น10 คัน ปลาเยอะครับนะ อ่ะ จัดเลยลูกพี่จัดเลย ครับ หนักจัดเต็ม สวยจริงๆครับนะเพราะว่าไม่ค่อยได้เจอครับนะ แต่ก่อนเจอมาร์คทรูเนาะมาร์คทรูก็สีมะปรางมาร์คทรี นะครับพอมาร์คไฟก็เปลี่ยนสีเลยนะครับ อันนี้คือว่า แกสั่งมา2 คันนะครับนะ สั่ง2 คันเลยแกะกล่อง เขียนว่าพร เดี๋ยวอ่านดูพรศักดิ์ เขียนว่าอะไรครับนะ ชัดๆ พรสี <laughs> เอ๊ะผมอ่านภาษาไทยไม่ออก นะครับโดยเฉพาะนพเก้าสายทอง2009ครับนะ ว่ากันไปครับนะดูการทำงานก็คล่องดีครับคล่องตัวดี แต่ว่าเชื้อเพลิงยังไม่แน่ใจครับนะ สามารถเช็คได้ครับว่าชั่วโมงนี้เชื้อเพลิงกินไปเท่าไหร่ครับนะ บางท่านก็ถามว่า จริงๆรถขุดมันกินน้ำมันครับกินน้ำมันและกินเชื้อเพลิงไม่เท่ากันนะ นะครับแต่ละชั่วโมงกินไม่เท่ากัน แล้วแต่หนักแล้วแต่เบาครับบางท่านก็ถามว่าเอ๊ะ ถามชาติ เจริญทรัพย์ว่ากินเท่าไหร่ชั่วโมงหนึ่งนะ ต้องถัวเฉลี่ยครับนะถัวเฉลี่ยก็ประมาณสัก14-15 ลิตรประมาณนี้ครับนะ ครับ แต่ละค่ายกินไม่เหมือนกันครับนะ ก็วิดีโอชุดนี้ผมชาติ เจริญทรัพย์ของแค่เห็นกันครับนะ จะร้อนนะครับนะพาไปดูเจ้า มาร์คเทนอีกคันหนึ่งลงเล่นโคลนครับนะ เป็น สีมิ้นท์นะครับนะสีเบอร์เขา คนละคันกับวันก่อนที่รีวิวครับนะ พอเจอความเร็วก็ไม่อยากไปนะ เห็นว่าปัจจุบันนี่ลดดอกเบี้ย 0% เหมือนกันนะครับค่ายโคมัสุแคทเทอร์พิล่านะครับ 0% นะครับแล้วก็สมิตโม 0% นะครับนะ เห็นว่า kobelco ก็จะ 0% เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ไม่แน่ใจค่ายอื่น 0% เหมือนกันหรือเปล่าครับนะ ปัจจุบันรถขุดก็เยอะนะตัวนี้ถือว่าญี่ปุ่น 100% ครับ kobelco นะครับ ถ้าจากจีนก็จะมีหลายค่ายอยู่ครับนะ ล่าสุดนี่ซันทุยครับนะซันทุย SE 220W ครับนะ อยู่ที่ประมาณ3 ล้าน ประมาณ3.5 ล้านครับนะประมาณนั้นครับนะ แต่ว่าบึกบึนน่าดูครับนะ ซันทุยซันนี่ซันเวิร์ดเนาะ XCMG ครับนะ XCMG ก็ ยักษ์ใหญ่ในเมืองจีนเหมือนกันครับนะโอ้ทะลักเข้า มาทำตลาดทางเมืองไทยครับนะ เยอะแยะไปหมดนะครับ ญี่ปุ่นอเมริกา ตุรกี เกาหลีจีนโอ้ เยอะครับนะ ก็ดีครับจะได้ดูหลายๆค่ายแล้วก็จะได้เปรียบเทียบครับนะ ในเหมือนสมัยก่อนนะ สมัยก่อนซื้อรถขุดนี่ยากนะ ครับ เล่นตัวครับนะ บางค่ายเล่นตัวครับนะกว่าจะซื้อนี่ยากมากครับนะ ปัจจุบันก็มีให้เลือกหลายค่ายครับนะ ก็ถือว่าดีสำหรับพี่น้องครับนะสำหรับพี่น้องที่หรือว่าเซียนรถขุดเนาะ นะครับ ต่อไปถ้าใคร มีปัญหาหรือว่าดูแลไม่ดีนะครับ ดูแลไม่ดี พูดไม่เพราะดูแลไม่ดี service ไม่ดีก็ หรือไม่แฟร์ก็อาจจะ ยุ่งยากเหมือนกันครับสำหรับค่ายรถขุดครับนะครับ อันพี่น้องก็ลองศึกษาดูครับนะครับ มีรถเก่าไทยเก่านอก รถใหม่แล้วแต่จะชอบครับนะเรื่องงานนะครับ ศึกษาดูดีๆครับ แต่ถ้าอยากดูการทำงานหลายๆค่ายก็เข้ามาดูได้ที่ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ครับ เพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck มีให้ดูหลากหลายอ่ะ 0982723752 ครับ เดี๋ยวพักก่อนพี่น้องขออนุญาตไปดื่มน้ำมันจะเป็นลมแล้วครับนะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ